สวัสดีค่ะ ลิสานะคะ พบกันอีกแล้วค่ะใน Reading People Lie Detection นะคะ คลิปสั้นๆที่ให้ความรู้เรื่องการอ่านคนและการจับโกหกค่ะ วันนี้ Body Type ของเรานะคะ เชื่อว่าหลายคนจะต้องเคยเห็นนะคะ แต่อาจจะไม่รู้ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด เพราะจริงๆแล้ว Body Type อันนี้หรือสรีระแบบนี้เนี่ย จะเห็นได้ชัดเมื่อยืนหันข้างค่ะ ให้ดูเลยค่ะ Body Type แบบนี้เขาเรียก collapsed collapse เหมือนกับหักลงมาค่ะ เพราะจริงๆแล้วความต้องการของมนุษย์เนี่ยนะคะ ที่สูงสุดเลยคือต้องการที่จะยืนตัวตรงให้ได้ collapse เนี่ยจะเหมือนรีบโต หรือจะเหมือนผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เป็น collapse เนี่ยจะเหมือนตัวค่อนข้างจะหักนะคะ ถ้าเอาตัวอย่างที่หลายคนอาจจะนึกถึงได้นะคะ ก็คืออลิสาขอเอาตัวอย่างของคริสเตียนเบลนะคะ ที่เล่นหนังมาให้ดูทุกครั้งที่มีหนังที่เกี่ยวกับคนที่ป่วย คนที่หมดกำลังใจ คนที่ท้อแท้ในชีวิต เราจะเห็นลักษณะสรีระแบบนี้ หรือดาราที่เล่นจำ จำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักนะคะ ให้ตัวเองออกมาในสภาพนี้ อันนี้คือคริสเตียนเบล ส่วนรูปนี้นะคะ ก็คือโจควินฟีนิกซ์นะคะ ในเรื่องโจ๊กเกอร์ ซึ่งถ้าหลายคนได้ดูก็จะเห็นว่าเขาลดความอ้วนจนผอมมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าคนที่มีลักษณะเป็น collapse เนี่ยค่ะ จะเหมือนตัวแอ่นไปข้างหน้า แล้วก็เหมือนตัวหักนะคะ คือไม่สามารถที่จะยืนตัวตรงได้นะคะ แอ่นไปข้างหน้าแล้ว bend เขาเรียก bend ซึ่งจริง bend ก็คือเหมือนแอ่นน่ะนะคะ แต่จริงๆเขาเรียกว่า collapse มากกว่า เพราะเหมือนขาหักนะคะ ก็ส่วนใหญ่มักจะมาจากการอาการท้อแท้ผิดหวังนะคะ เอ่อ ไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้นคนที่เป็น collapse เนี่ยค่ะ สภาพจิตใจเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ และเราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงสังคม หลีกเลี่ยงการ การพบเจอกับคนนะคะ ก็จะมีงานอยู่ประเภทหนึ่งที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นงาน ไอ ที หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะไม่ถนัดในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนนะคะ นั่นก็คือ collapse ค่ะ ถ้าชอบทุกคลิปของลิสาสามารถดูพร้อมกันได้หมดเลยนะคะ ใน YouTube ลิงก์อยู่ใน Comment Box ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ